สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับหนูดีอีกแล้วนะคะ วันนี้ดีจะสอนทุกคนทำปุ๋ยตามที่มีคนดู request มานะคะ จะมีวิธีการเตรียมของยังไงบ้าง craft ยังไงบ้าง แล้วก็ใช้ยังไงบ้าง เดี๋ยวดีจะไปสอนภายในคลิปนี้คลิปเดียวเลยค่ะ ถ้าดูแล้วชอบคลิปอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ มาค่ะ เราจะเริ่มกันที่ปลดล็อกสกิลใน Memetic กันก่อนเลยนะครับ ขั้นแรกก็คือไปที่โหมดโลจิสติกเลื่อนลงมา ปลดทีละสกิลเลยคือ planting planting ก็สามารถปลูกผักอะไรได้ปกติเหมือนมีกระถางต้นไม้เลย แต่ว่าถ้าเราย้ายบ้านแล้วเนี่ย น้องจะหายไป ส่วน compost bin คือสกิลในการทำปุ๋ย ก็ต้องมีด้วยอย่าลืมปลด และสกิลถัดมาคือการมีกระถางต้นไม้นั่นเองคือ planter box ข้อดีของการใช้ planter box นะครับ ก็คือถ้าเราตั้ง planter box บนพื้น foundation เนี่ย เวลาเราย้ายบ้านเนี่ย พืชผักที่อยู่ในกระถางก็จะไม่หายไป สกิลถัดมานะครับก็คือสกิลที่เกี่ยวกับการ craft ถุงปุ๋ยในโต๊ะเนาะก็อย่าลืมปลดในส่วนนี้ไปด้วยเนาะสกิลถัดมานะครับจะเกี่ยวกับการให้แสงเนาะเป็น glow light ก็คืออันนี้เราจะติดหรือว่าไม่ติดก็ได้ แต่ว่าอย่างดีดีจะติดในโดมแปลงผักเนาะเพราะว่าแสงมันได้ไม่เท่ากัน ถ้าเป็นดีดีจะแนะนำให้ติดเนาะเพราะว่ามันจะได้ไวขึ้น ส่วน Memetic Skill ถัดมานะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้เป็นปุ๋ยก็ถ้าใครสนใจอยากลองเพิ่มก็อย่าลืมปลดมาด้วยนะคะ มาค่ะ มาถึงวิธีการตั้งถัง compost bin กันเนาะก็คือถังที่เอามาทำเป็นปุ๋ยนั่นเอง มันจะอยู่ใน Facility แล้วก็ Production Processing เราก็จะเลือกไป แล้วก็เอามาวางตรงนี้เลย ใช้ log ใช้ metal scrap แล้วก็ brick นะครับในการสร้าง พอเรามีถังแล้วสิ่งที่เราจะต้องมีต่อมาก็คือ spoil food นั่นเอง ใช้ spoil food จำนวนมากอยู่นะในการทำปุ๋ย จริงๆ มันสามารถใช้อย่างอื่นในการทำปุ๋ยได้นะครับ แต่ว่าดีขอแนะนำเป็น spoil food มากกว่า เพราะว่าอาหารมันเน่าเสียบ่อยอยู่แล้ว ระหว่างนี้เราก็รอนะครับ จนกว่าเครื่องจะผลิตเป็นปุ๋ยทั่วไปให้กับเรา โอเค เท่านี้ก็คือวิธีการผลิตปุ๋ยทั่วไปจาก compost bin นะครับ เดี๋ยวจะไปสู่สเต็ปที่ 2 นั่นก็คือการทำปุ๋ยจากการ craft นะครับ ชนิดแรกคือ mutation boost ข้อดีของ mutation boost ก็คือเมื่อใช้ปุ๋ยนี้ตอนที่เราเก็บเกี่ยวเนี่ย มีโอกาสที่พืชผลจะกลายพันธุ์เป็นพืชผล Deviant ถ้านำปุ๋ยนี้ไปใส่กับต้น onion นะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะออกเป็น Grumpy Bulb หรือเป็น Deviant Grumpy Bulb หรือเป็นพืชผัก Deviant ทั่วไปด้วยเช่นเดียวกันครับ วิธีการตามหาส่วนประกอบนะครับง่ายๆเลย หาที่ที่มีเห็ดเยอะ เก็บเห็ดไปเยอะๆครับ แล้วก็ในส่วนของ mutation นี้จะใช้ Stardust กับปุ๋ยด้วย ปุ๋ยชนิดต่อมานะคะ Yield Boost ความสามารถของ Yield Boost นั้นก็คือเมื่อใช้ปุ๋ยนี้ตอนที่เราเก็บเกี่ยวเนี่ยจะได้จำนวนผลผลิตเพิ่มขึ้น ปุ๋ยชนิดต่อมานะครับ Glow Boost นะครับ ช่วยทำให้พืชผักของเราที่ปลูกเนี่ยโตไวขึ้น ไว้สำหรับอยากเร่งการเพาะปลูกเนาะวิธีการใช้งานก็ไปหาแอปเปิลมาแอปเปิลสามารถตัดจากต้นไม้ได้หลายที่ใน map เลยครับ โอเคครับ ปุ๋ยถัดมา Bleeding Boost ก็คือเมื่อใช้ปุ๋ยนี้ตอนเราเก็บเกี่ยวเนี่ยจะได้จำนวนเมล็ดเพิ่มขึ้นนั่นเอง วิธีการตามหา Scarlet Calamus นะครับก็คือน้องจะเกิดอยู่แถวบึงหรือบ่อน้ำก็สามารถไปตามเก็บได้เลยทุกที่ใน map โอเคครับ เดี๋ยวทีนี้ดีจะแบ่งเป็นอีกหนึ่ง part นะครับ ในส่วนของ part นี้ดีจะแนะนำถึงอุปกรณ์ หรือ skill ที่ควรจะมีติดตัวสำหรับสายทำสวนเนาะแนะนำเป็น skill แรกก่อนเนาะก็คือ skill Compost Bin ก็จะสร้างเป็นถังย่อยให้เป็นปุ๋ยเหมือนกับตัวถังหลักอะค่ะ แต่ว่าอันนี้จะสามารถใส่กระเป๋าติดตัวได้ มันจะสุ่มอาหารเน่าเสียในกระเป๋าเนี่ย1-3 ชิ้น เอามาสุ่มเปลี่ยนเป็นปุ๋ยชนิดต่างๆ หรือว่าเป็นเห็ด แล้วก็ในทุกๆ 10 นาทีด้วย ในส่วนชิ้นที่ 2 ที่จะแนะนำนะคะก็เป็นถุงมือ Gardening Glove นะคะความสามารถของถุงมือนี้เมื่อเราใส่ไว้ในกระเป๋าเนี่ยมีโอกาส 6-12% ขึ้นอยู่กับชิ้นส่วนที่เรานำมา craft เป็นถุงมือเนาะว่าจะให้เรากี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสำหรับดีเนี่ยดีใช้เป็น ชนิดที่ 2 ก็เลยได้มาเป็น 9% ตรงนี้เหมือนที่ให้คนดูเห็นอยู่ตรงนี้ เมื่อใช้ถุงมือนี้ เวลาเราเก็บเกี่ยว พืชน่ะมันจะได้เมล็ดเป็น 2 เท่า แล้วก็หลังจากตรงนี้นะคะดีจะให้ไปดูภาพประกอบที่ ดีใช้ปุ๋ยต่างๆ ในการ ปลูกพืชแต่ละชนิดเนาะว่าหลังจากปลูก before กับ after แล้วเป็นยังไงกันเดี๋ยวรอไปรับชมก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนที่ดีบอกก่อนหน้านี้เลยในการใช้ปุ๋ย mutation ครับ คือมีโอกาสที่จะเป็น Deviant หรือไม่ติดเป็น Deviant ด้วยเช่นเดียวกัน โอเคครับ ทุกคนเท่านี้ก็จบไปแล้วกับคลิปในส่วนของแนะนำวิธีการทำปุ๋ย วิธีทำให้ได้ผลผลิตเป็น Deviant แล้วก็แนะนำเป็นตัว skill ติดตัวนะคะ แต่ว่าอันนี้ที่จะฝากไว้ว่าคลิปหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่า Deviant ตัวไหนที่เหมาะสำหรับการทำสวนบ้าง อย่าลืมติดตามชมครับ